วันนี้เอ่ออยู่ที่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็มาเจอกับคนป่วยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ juuyaku แล้วก็ดีขึ้นมากๆ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่า คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ปนัดดาค่ะ
ปนัดดาใช่ไหมคะ ก่อนทานจิ juuyaku นี้มีอาการป่วยอะไรคะ
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่า แล้วก็เป็นอะไรอีกคะ
ความดัน
ความดันความดันสูง
ค่ะ
สูงเท่าไหร่คะพี่
ข้อสองร้อย
โอ้ แล้วแล้วมันปวดหัวมันมีแรงอะไรไหมอะ
มันปวด
ปวดหัวใช่ไหมคะ ปวดเข่าเป็นความดันสูงแล้วเป็นอะไรอีกคะ
เป็นไขมันค่ะสามร้อย
โอ้โห แล้วแล้วแล้วทำงานอะไรได้ปกติไหมอะ
ก็ทำอยู่แต่ไม่มีเรี่ยวแรง
อ๋อใช่ไหมแล้วแล้วทาน
ค่ะ
juuyaku วันแรกนี่เห็นว่าน็อกเลย
ค่ะนกหยุด
ใช่ หยุด
สามวันนอนสามวัน
<laughs> ทานทานเยอะไหมคะ ปริมาณ
แค่ฝาเดียว
อ๋อฝาเดียวมันมีอาการยังไงคะ
เพลียไม่มีแรงเลยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนอน
อ๋อ ฝาเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทานต่อหรือว่าหยุดเลย
ทานต่อ
ทานต่อ ทานต่อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะ
อ่า
ประมาณได้ดีขึ้น
และอ่าฮะแล้ว
มันมันมันลดเวลาลงจากสามชั่วโมง เหลือชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
แล้วถึงทีนี้ถึงทีนี้ว่าที่ว่าปวดเข่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้น
อ๋อ
ไปได้เลยวิ่งได้เลย
ว่าไอ้ย่า <laughs> ทานมากี่วันคะพี่
สามวัน
โอ้เหรอ แล้วความดันถึงทีนี้ความดันสูงอันนี้เราได้ไปวัดไหม
ลดแล้ว
ลดแล้ว
ค่ะเหลือ
อ๋อ
ร้อยสิบ
โอ้หาสามวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ย่าแล้วตอนนี้เห็นว่าสบายตัวไปกรีดยางนี่สบายมาก
ค่ะ
อ๋อ
ไขมันสามร้อย
จ้ะ
ลดเหลือ ร้อยหนึ่ง
โอ้ยตายแล้วสามวันนะคะนี่อันนี้จากปากของผู้ใช้ โดยตรงเลยนะคะพอดีเมื่อกี้มีแอบได้ยินเลยขออนุญาตสัมภาษณ์สดๆไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นนะคะกับ juuyaku ที่หาดใหญ่วันนี้ขอบพระคุณพี่ปนัดดานะคะขอบคุณค่ะ